ทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้พี่ดิวเห็น คุณป้าเก็บขยะอยู่ เดี๋ยวเราต้องช่วย ช่วยแบ่งปัน ทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่
เก็บของเก่า
เก็บของเก่า เอาไปขายที่ไหนครับ
ขาย
อ๋อได้เอาไปขายยังวันนี้
ไปขายมาแล้ว
ไปขายไปแล้วรอบนึง อ๋อ อันนี้เก็บได้ยัง
เก็บได้แค่นี้
ได้อะไรบ้างครับ
ได้ สิบ
อ๋อ เป็นแบบว่า เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
ชื่ออะไรครับ
ออยค่ะ
พี่อะไรนะ
ออย
พี่ออย พี่ออยอายุเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบสามแล้วเก็บของเก่าขาย เป็นอาชีพเลยเหรอพี่ออย
ก็เพิ่งทำได้สองปีเนี่ย
อ๋อ รายได้ดีไหมพี่ออย
ก็พอได้แค่นั้นแหละพอได้ใช้ได้กิน
ได้ได้อยู่ได้กิน
จ้า
แต่พี่ออยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ไม่ห่วงสวยเลยเหรอ ไม่แบบไม่ ไม่รู้สึก
<coughs> ตอนตอนแรกๆก็
รู้สึกไหมว่าอาชีพนี้มันเป็นแบบว่า ถ้าคนมองเข้ามาจะเป็นยังไง หรือแบบเวลาเรา
ใช่รู้สึก
อ่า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 
รู้สึกค่ะแต่แต่ไม่สนใจค่ะ
อ่า ไม่สนใจขอแค่มีกิน ใช่ไหมพี่ออย
ใช่ค่ะ
ทำมาสองปีแล้วพี่ออยเป็นคนที่ไหน
ลอง
คนอุดรเราอีสานได้ปะ
เอาได้เนาะ <coughs>
เห็นไหมแบบพี่ออยเป็นคนไม่อายทำกินน่ะ เมื่อกี้ไปขายได้กี่บาท
ได้สองร้อย
ได้สองร้อย
ค่ะ อยู่กับเขา
อยู่กับแฟนเหรอ
ค่ะแต่แฟนก็แบบว่าอะไรช่วยเราก็ช่วยได้แหละเขาแบบเป็นโรคประจำตัวเขา เขาเขากินยาประจำ
แล้วบอกบอกกับ ดิวอยากให้พี่ออยบอกกับทุกคนหน่อยว่าอาชีพที่พี่ออยทำอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดูมีเกียรติหรอกแต่มันมีกิน
มีกินทุกวันค่ะ <laughs> มีกินทุกวันแล้วก็ไม่ไม่อายแต่ตอนแรกๆก็อายนะเดี๋ยวไปมาๆก็ไม่อายเลยอ่ะ แล้วแต่ใครจะว่าไงฝนตกก็เจ็บ ไม่อายเลย
วันนี้ขอซื้อขยะได้ไหม
จะซื้อไปทำไมล่ะ
<laughs> ขอซื้อ ขอซื้อขยะพี่ออยนี่แหละ อันเนี้ยเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวขอ ขอซื้อถุงนี้แล้วกัน
อ๋อค่ะ
ขอซื้อถุงนี้ ในเมื่อพี่ออยเก็บมาแล้ว เดี๋ยวดิวเอาขึ้นรถของดิวเนี่ย เดี๋ยวขอซื้อถุงนี้แล้วกัน
อ๋อ
ให้กำลังใจพี่ออย
ค่ะขอบคุณ
เมื่อกี้ขายได้สองร้อย
ใช่
มีเท่าไหร่ให้ใจหมดหมดเหมือนกันเนี่ย
ใช่อืมพี่ดิวไหมเหรอ
ให้หมื่นหนึ่งพี่ออย
ค่ะ
อากาศก็
ชื่อดิวดิวอ่ะ เจอจริงด้วย
รู้จักดิวเหรอ
รู้สิ
มีข้าวสารอยู่หลังรถไหม
มีค่ะ
เอาข้าวสารด้วยไหม
มีมี
เอา อุ้ยพี่ออยพี่ออยเคยเห็นดิวในโซเชียลเหรอ
เคย ดิวก็เป็นคนในอีสานใช่ปะ
ครับ
คนจังหวัดอะไรนะลืมละ
พี่ออย
รู้สิดิว ไปทุ่งนาเลยมอก็ดูอยู่ ไปทุ่งนาไปดูข้าวอะไรตอนนั้นอ่ะช่วงแรกๆอ่ะ
ครับ อ๋อ
โหโชคดีจังเลย
เดี๋ยวไปเอาข้าวสารไปเอาข้าวสาร
ค่ะ
เอาถุงนี้ ถุงนี้ดิวขอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมื่นหนึ่ง
มาไปเอาข้าวสาร เอาข้าวสารที่รถ ป้าคุณน้าอย่างเงี้ย เอาข้าวสารไปกินด้วย
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยดิว
คุณพี่ออยน่ารักมาก นี่ทุกคนเป็นพยานนะพี่ดิวซื้อถุงนี้ของพี่ออย
ไม่นึกว่าจะเจอเลยนะเนี่ย ตั้งหมื่นหนึ่ง
นี่มีขนมด้วยอ่ะ ขนมด้วยไปดิวไปส่ง
ขอบคุณค่ะไม่นึกว่าจะเจอเลยนะเนี่ย
พ่อมาม่า
ได้ เป็นกำลังใจนะทุกคนเพราะว่า
ไม่นึกว่าดิวจะมา
อย่างพี่ออยเนี่ยไม่อายทำกินน่ะทุกคนดิวดิวชอบคนคนที่ขยัน บางทีเราไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกงานดีๆหรอกทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยๆเราเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่เขายังยังต่อสู้ชีวิตในโลกใบนี้อยู่
ขอบคุณค่ะ
นี่
โอ้โหได้หลายอย่างเลย
กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
จงสู้ต่อไปพี่ออยไม่ว่าพี่ออยจะเจอกับเรื่องราวอะไร อย่างน้อยๆวันนี้ได้มีกำลังใจได้ต่อลมหายใจดีๆต่อกันและกัน
ค่ะไม่นึกไม่ฝันเลย
ในฐานะเป็นมนุษย์ด้วยกัน อยากบอกอะไรกับน้องดิว
นึกไม่ นึกไม่ฝันเลยมันจะเจอดิวอ่ะ ดีใจมากขอบคุณมากๆอืมขอให้ร่ำให้รวย
อวยพรให้ดิวหน่อยพี่ออย
ร่ำให้รวยต่อไปเยอะๆ
ครับ
อ่าสุขภาพแข็งแรง
รักนะครับ
ค่ะติดตามนะ
ติดตามครับพี่ออย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าบ้านนะวันนี้
ใช่เข้าเลย
ไปพักผ่อน
<laughs> ได้พักผ่อนแล้วนะคะ
ฝนก็ตกขอบคุณค่ะไม่นึกว่าจะเจอเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ ฝนก็ตกด้วยวันนี้
โอ้โหขนลุกเลย
บ๊ายบายพี่ออย
จ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลย สู้ๆนะพี่ออย
จ้าจ้า
ท้ออย่าถอยนะ
ค่ะ
เออ
มาก
ใครที่แบบว่าติดตามพี่ดิวนะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนก็ตามนะครับทุกอาชีพมีเกียรติแล้วมีกินเสมอนะครับถ้าคุณไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยแล้วก็ไม่นอนคอยวาสนาแล้วเจอกันไลน์หน้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจ